สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันอยากจะพาทุกท่านมารู้จักกับเรื่องราวที่น่าทึ่งของผู้ชายคนหนึ่งที่มาจากศูนย์ สู่การเป็นเจ้าของสตาร์ทอัพยูนิคอร์นรายแรกของไทย เขาคือคุณคมสันต์ ลี ผู้ก่อตั้ง Flash Express คุณคมสันมีพื้นเพที่ยากลำบากมากค่ะ เขามาจากดอยวาวี จังหวัดเชียงราย ในวัยเด็กชีวิตค่อนข้างลำบาก ไม่มีไฟฟ้าใช้ ใส่กางเกงของรุ่นพี่ที่ใส่ไม่ได้แล้ว คุณพ่อเป็นชาวบ้านธรรมดา คุณแม่เป็นอาจารย์สอนภาษาจีน แต่ความยากลำบากนี้กลับเป็นแรงผลักดันสำคัญ ที่ทำให้เขามีความทะเยอทะยาน อยากประสบความสำเร็จเพื่อเปลี่ยนแปลงฐานะครอบครัว เขามีความตั้งใจอยากเป็นคนมีเงินตั้งแต่วัยเด็ก จึงพยายามหางานทำระหว่างเรียนมาตลอด เคยรับจ้างเก็บส้มได้วันละ 40 บาท ขุดหลุมปลูกกาแฟ จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต คือตอนที่พ่อแม่หย่ากันทำให้เขาต้องดูแลตัวเองเพื่อไม่เป็นภาระ แม้จะมีช่วงที่ท้อแท้ เคยมีปัญหาถึงขั้นถูกตำรวจจับ แต่สุดท้ายก็สามารถส่งเสียตัวเองเรียนจนจบมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ตอนอยู่มหาวิทยาลัยด้วยความที่คุณแม่เป็นอาจารย์สอนภาษาจีนทำให้เขาได้ภาษาจีนดีเหมือนเป็นภาษาแม่ เขาเริ่มธุรกิจแรกคือเปิดร้านขายของชำให้นักศึกษาต่างชาติ และรับนำเข้าสินค้าจากจีน โดยเอาความรู้จากวิชาที่เรียนมาใช้เลย นอกจากนี้ยังทำธุรกิจไฟแนนซ์เล็กๆ โดยรับซื้อวัตถุดิบมาส่งให้ร้านอาหารในมหาวิทยาลัยตอนเช้า และเก็บเงินตอนเย็น วิธีนี้ช่วยให้ร้านค้ามีเงินสดหมุนเวียน ต้นทุนถูกกว่าการกู้นอกระบบ สิ่งที่สำคัญมากคือการสร้างเครือข่าย คุณคมสันจะคุยกับรุ่นพี่ที่กำลังจะเรียนจบ เพื่อเรียนรู้จากประสบการณ์ เขาสร้าง connection กับเพื่อนต่างคณะ ไม่ใช่แค่สายธุรกิจ แต่มีทั้งทนาย บัญชี แม้แต่นักการเมืองท้องถิ่น โอกาสครั้งสำคัญเข้ามาเมื่อเขามีโอกาสเข้าไปช่วยบริหารธุรกิจของชาวต่างชาติแห่งหนึ่งที่กำลังขาดทุนหนัก ปัญหาหลักคือการสื่อสารระหว่างผู้บริหารคนจีนกับพนักงานคนไทย ด้วยความสามารถทางภาษาจีนและไทย เขาอาสาเข้าไปช่วย หลังจากศึกษาปัญหาอยู่ 2 สัปดาห์ เขาก็เริ่มปรับปรุงองค์กรอย่างรวดเร็ว ลดจำนวนพนักงาน ตั้งทีมช่างซ่อมเครื่องจักรเพื่อให้การผลิตไม่หยุด ปรับกลยุทธ์ราคาและลงทุนต่อเนื่อง ผลลัพธ์คือสามารถเปลี่ยนจากขาดทุนเดือนละ 10 ล้านบาท มาเป็นกำไรเดือนละ 10 ล้านบาทได้ภายในเวลาเพียง 1 ปี อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงเวลาต้องออกจากธุรกิจนั้น เขากลับตัดสินใจรับเงินสดก้อนโต แทนการถือหุ้น ซึ่งภายหลังเขามองว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด หลังจากนั้นคุณคมสันก็ยังไม่หยุดนิ่ง แม้จะมีเงิน 10 ล้านบาทแล้ว แต่เขารู้สึกว่ายังไม่มั่นคงพอสำหรับครอบครัว เขาจึงเดินทางไปเชียงใหม่ และเริ่มธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ขายคอนโดให้กับชาวจีน แต่ธุรกิจนายหน้าก็มีข้อจำกัด เขาจึงใช้กลยุทธ์ใหม่ คือการเปิดธุรกิจส่งสินค้าข้ามประเทศ ระหว่างไทยจีน เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าชาวจีน กลายเป็นว่าธุรกิจส่งสินค้าข้ามประเทศนี้ทำกำไรได้มากกว่าธุรกิจอสังหา และต่อมาขยายบริการไปยังญี่ปุ่น เกาหลี การเข้าสู่ธุรกิจขนส่งในประเทศ Flash Express เริ่มต้นขึ้นจากประสบการณ์นี้เอง คุณคมสันมองเห็นช่องว่างทางการตลาด ที่คู่แข่งส่วนใหญ่คิดราคาแพง เฉลี่ย 60 บาท ให้เขามีโอกาสลดราคาได้มาก นอกจากนี้เขายังมองเห็นจุดอ่อนของคู่แข่งที่มีสาขาเป็นต้นทุน และไม่มีบริการรับสินค้าถึงบ้าน เขาจึงสร้างความแตกต่าง โดยให้บริการรับสินค้าฟรีถึงหน้าบ้าน และทำงาน 7 วันไม่มีวันหยุด การเริ่มต้น Flash Express ไม่ใช่เรื่องง่าย ในช่วงแรกมีพนักงานเพียง 7-8 คน บริษัทอายุเพียง 4 ปี มูลค่ามากกว่า 30,000 ล้านบาท คุณคมสันลงทุนเงินส่วนตัวเกือบทั้งหมด แม้แต่บ้านและรถก็ขายมาลงทุน ช่วงแรกมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือ ลูกค้าไม่มั่นใจในบริการราคาถูก และบริการยังจำกัดแค่ในกรุงเทพและปริมณฑล แต่ Flash ก็ได้พันธมิตรสำคัญอย่างไปรษณีย์ไทย ซึ่งมอง Flash ในฐานะธุรกิจที่ต้องช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่คู่แข่ง ทำให้ Flash สามารถให้บริการครอบคลุม 77 จังหวัดได้ทั่วประเทศ คุณคมสันได้แบ่งยุคการบริหารองค์กร Flash ออกเป็น 3 ยุค 1. ยุคอันธพาล Bandit เน้นผลลัพธ์ไม่สนวิธีการ ใช้วิธีการแบบกองโจร เช่น ส่งพนักงานขายไปยืนหน้าสาขาคู่แข่งเพื่อหาลูกค้าโดยตรง ใช้การจูงใจด้วยเงินและโบนัสสูง เป็นช่วงที่ตัดสินใจรวดเร็ว ให้พนักงานมีอำนาจเต็มที่ แต่ก็มีการคอร์รัปชันและพนักงานออกไปเยอะ ยุคนี้ใช้เวลาประมาณ 2 ปีครึ่ง 2. ยุคกฎและระเบียบ Rules and Regulations
หลังจากปริมาณงานเยอะขึ้น และปัญหาจากยุคแรกเริ่มส่งผลกระทบจำเป็นต้องสร้างระบบ ระเบียบ และขั้นตอนการทำงาน การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ผู้บริหารและพนักงานจำนวนมากที่เคยชินกับวิธีเดิมๆ ลาออกไป เป็นช่วงที่ยากลำบากมาก ต้องมีการติดตามงานอย่างใกล้ชิด 3. ยุควัฒนธรรม Culture เป็นยุคที่กำลังจะก้าวเข้าไป เป้าหมายคือการสร้างค่านิยม และความเชื่อร่วมกันในองค์กรขนาดใหญ่ ที่มีพนักงานกว่า 30,000 คน Flash Express เติบโตอย่างก้าวกระโดด จากการส่งสินค้าวันละ 500 ชิ้น เพิ่มเป็นวันละ 1.5 ล้านชิ้น กลายเป็นอันดับหนึ่งในธุรกิจขนส่งเอกชนของไทยในเชิงปริมาณ หัวใจสำคัญที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพขนาดนี้ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่มาจากการเข้าใจพื้นฐานของธุรกิจ และการแก้ปัญหาเรื่องคนและวิธีการ เทคโนโลยีเป็นเพียงเครื่องมือเสริม Flash พัฒนาระบบ training แบบออนไลน์ ระบบ POI เพื่อวางแผนเส้นทางให้พนักงาน และลงทุนในคลังสินค้าอัตโนมัติ การระดมทุนก็เป็นอีกบทบาทสำคัญที่คุณคมสันต้องทำอย่างหนัก เขาต้องเจอผู้ลงทุนหลายร้อยครั้ง ต้องศึกษาผู้ลงทุนแต่ละรายเพื่อนำเสนอให้ตรงจุด เขาเน้นย้ำว่าสตาร์ทอัพต้องมีความมั่นใจในธุรกิจของตัวเอง และต้องเลือกผู้ลงทุนที่เข้าใจและสนับสนุนวิสัยทัศน์ ไม่ใช่แค่ให้เงิน Flash ระดมทุนมาอย่างต่อเนื่องจากซีรีส์ A จนถึงซีรีส์ D โดยมีผู้ลงทุนทั้งต่างชาติและพันธมิตรไทยรายใหญ่ เช่น OR กรุงศรี เดอะเบล ปัจจุบัน Flash Express ไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่บริษัทขนส่งพัสดุอีกต่อไป แต่เป็นผู้ให้บริการ e-commerce แบบครบวงจร e-commerce service provider ธุรกิจขนส่งเป็นเพียงโครงสร้างพื้นฐาน พวกเขากำลังต่อยอดไปยังธุรกิจอื่น ๆ เพื่อสร้าง ecosystem ที่แข็งแกร่ง และช่วยลดต้นทุนให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ธุรกิจหลักที่จะเป็นอนาคตคือ Flash Fulfillment Flash Fulfillment บริการคลังสินค้าและจัดการออเดอร์ ซึ่งจะเน้นการขยายตัวในต่างประเทศ Flash Pay บริการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ Flash Money บริการทางการเงิน โดยเฉพาะสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ SME ซึ่งเป็นลูกค้าหลักของ Flash เป้าหมายในอนาคต คือการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ SEA โดยมองว่า Flash Fulfillment น่าจะเป็นตัวนำในการบุกตลาดต่างประเทศได้เร็วกว่าธุรกิจ Express การทำงานในฐานะ CEO ของสตาร์ทอัพต้องปรับเปลี่ยนบทบาทตลอดเวลา คุณคมสันยอมรับว่าต้องตัดสินใจยากๆ เช่น การให้พนักงานระดับสูงที่ทำงานใกล้ชิดกันมานานออกไป เพื่อรักษาองค์กร เขายึดหลักว่าต้องตัดสินใจแบบ CEO แต่ช่วยเหลือแบบเพื่อน เขาเป็นคนทำงานหนักมาก เคยไปนอนเฝ้าที่คลังสินค้า แต่เมื่อองค์กรใหญ่ขึ้น ก็ต้องเรียนรู้ที่จะกระจายงานและเชื่อใจทีมงาน เส้นทางนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย เคยมีช่วงที่บริษัทเหลือเงินสดเพียงพอใช้แค่ 3 เดือนทำให้เขาเกือบจะยอมแพ้ แต่เขาก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยความพยายาม การแก้ปัญหาทีละเล็กทีละน้อย และที่สำคัญคือกำลังใจจากภรรยาและเพื่อนร่วมงานที่แท้จริง คุณคมสันมองว่ายูนิคอร์นไทยมีอยู่เยอะ แต่ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจครอบครัวที่ไม่ได้ระดมทุนในตลาด การเป็นยูนิคอร์นสำหรับเขาไม่ได้ทำให้ความรับผิดชอบหรือสิ่งที่ต้องทำเปลี่ยนไปมากนัก เขาเชื่อว่ารัฐบาลควรสนับสนุนสตาร์ทอัพไทย โดยอำนวยความสะดวกด้านกฎหมาย การเข้าถึงแหล่งเงินทุน และการนำเข้าเทคโนโลยีและผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมากกว่าการให้ความสำคัญเรื่องภาษีสำหรับผู้ที่อยากทำสตาร์ทอัพ เขาให้คำแนะนำว่าต้องมีใจกล้า ตัดสินใจกล้าทำจริง ต้องแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับคนเก่งๆ ที่เข้ามาร่วมงาน และที่สำคัญที่สุดคือ ใจต้องนิ่ง เพราะจะเจออุปสรรคและความไม่แน่นอนตลอดเวลา ต้องยอมรับความเหงาและความโดดเดี่ยวในเส้นทางนี้ และต้องอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณคมสันยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่คนพูดเก่ง ไม่ชอบออกสื่อ และมีนิสัยพูดจาตรงไปตรงมาทำให้บางครั้งอาจกระทบกระทั่งกับคนอื่น เขาอยากให้ทุกคนให้อภัยซึ่งกันและกัน และเชื่อว่าโลกจะสวยงามขึ้นด้วยการร่วมมือ ความฝันในอีก 5-10 ปีข้างหน้าของเขา คือเห็น Flash Express ให้บริการครอบคลุมทุกมุมใน 10 ประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตัวเขาเองก็ไม่ต้องไปนอนเฝ้าในคลังสินค้าอีกต่อไป แสดงว่าองค์กรเติบโตไปอีกระดับแล้ว นี่คือเรื่องราวของคุณคมสันต์ ลี และ Flash Express สตาร์ทอัพยูนิคอร์นไทยรายแรก ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะมาจากจุดที่ยากลำบาก แต่ด้วยความมุ่งมั่น ทะเยอทะยาน การปรับตัว และการกล้าที่จะแตกต่าง ก็สามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ